โอ้ ดูปาท่องโก๋สิ น่ากินมากเลย อุ๊ย กลิ่นอะไรเนี่ย
อุ๊ย ชมพู่กินปาท่องโก๋อยู่เหรอ ชมพู่รู้ไหมว่าปาท่องโก๋เนี่ยมันมีส่วนผสมของแอมโมเนียอยู่ในนั้นด้วย
โอ้
ไม่เชื่อลองดมดูสิ
เออ จริงด้วย
โอเค แล้วงั้นเราลองมาดูส่วนผสมของวิธีการแก้ปัญหาของแอมโมเนียในปาท่องโก๋กันเถอะครับ
ไปกันเลย
ทุกคนรู้หรือไม่ ทำไมในปาท่องโก๋ต้องมีกลิ่นแอมโมเนียด้วย ก็เพราะว่าในปาท่องโก๋เราใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเป็นสารช่วยขึ้นฟู เมื่อโดนความร้อนแล้วจะปล่อยก๊าซแอมโมเนียออกมา ทำให้มีกลิ่นแอมโมเนียเกิดขึ้นค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเรานำไปทอด ในระหว่างที่ทอดกลิ่นมันก็จะหายไป แต่ถ้าเราใส่มากเกินไป กลิ่นมันก็จะติดอยู่ กลิ่นมันติดอยู่ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงล่ะ งั้นไปหาคำตอบกันเลย ไป
วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 3 วิธีหลักๆนะครับ โดยวิธีที่ 1 เนี่ย เราจะปรับปริมาณแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตโดยการลดการใช้แอมโมเนียมไบคาร์บอเนตให้เหมาะสมครับ โดยใช้อัตราส่วนที่ไม่มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปครับ เช่น 5-10 กรัมต่อแป้ง 1 กิโลกรัมนะครับ จะช่วยลดกลิ่นแอมโมเนียที่ตกค้างได้ครับ
วิธีที่ 2 นะคะ หมักแป้งไว้นานขึ้นประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้แอมโมเนียระเหยออกระหว่างกระบวนการหมักค่ะ วิธีนะคะ เราก็จะเทแป้งผสมลงในภาชนะ ปิดฝาคลุมผ้าแล้วก็ตั้งเวลาค่ะ
วิธีที่ 3 นะครับ ใช้อุณหภูมิของน้ำมันประมาณ 180 ถึง 190 ครับ ในการทอดจะช่วยในการระเหยของแอมโมเนีย แล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำส้มสายชู 1-2 ช้อนชาในแป้งครับ เพื่อช่วยลดกลิ่นแอมโมเนียครับ
สรุปผลนะครับ ด้วยวิธีการลดปริมาณของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตนะครับในการหมักแป้งเนี่ยและการปรับอุณหภูมิจะช่วยลดกลิ่นของแอมโมเนียได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็จะทำให้ปาท่องโก๋ของเราเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ
จากโจทย์โซเดียมไบคาร์บอเนต 126 กรัม แทนในแอมโมเนียมไบคาร์บอเนต 39.5 กรัม จะส่งผลต่อความกรอบของปาท่องโก๋หรือไม่อย่างไร โดยวิธีคิดโซเดียมไบคาร์บอเนต 126 กรัม หาโมลออกมาโดยโมลส่วนมวลโมเลกุลของโซเดียมไบคาร์บอเนตจะเท่ากับ 84 กรัม หาค่าออกมาจะได้ 1.5 โมล โดยหาค่าของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตต่อ โดยหากรัมออกมาจะเป็นกรัมส่วนโมลของ 84 จะออกมาที่ 126 กรัม จะสังเกตเห็นว่า 126 กรัมของแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตเท่ากับโซเดียมไบคาร์บอเนต จึงสรุปได้ว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตมีค่าความกรอบเท่ากับแอมโมเนียมไบคาร์บอเนตครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ